คีย์บอร์ด IWACHI K5 Pro คีย์บอร์ดเกมมิ่งของดีราคาถูกมีไฟ อาร์ จี บี สวัสดีครับเกมเมอร์ ต่อจากเมาส์คลิปนี้ผมมีคีย์บอร์ดเกมมิ่งมาแนะนำกันครับ แน่นอนว่าก็ยังคงเอาใจสายงบน้อยกันอีกเช่นเดิมครับ ที่เพิ่มเติมก็คือความคุ้มค่า เพราะอะไรอะเหรอเพราะคุณจะได้คีย์บอร์ดเกมมิ่งในราคาเพียง สองร้อยสิบเก้า บาท ที่นอกจากราคาจะถูกแล้วเนี่ย เจ้าคีย์บอร์ด IWACHI K5 Pro ก็ยังให้การตอบสนองที่ไวด้วยนะครับ ถึงจะไม่ได้เป็นคีย์บอร์ด mechanical แต่ก็บอกเลยว่าเรื่องของคุณภาพเนี่ยไม่แพ้กันจริงๆครับ ในความที่เจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยเป็นประเภทปุ่มยางทำให้ตอนที่เราเล่นเกมหรือว่าตอนที่เรานั่งพิมพ์งานเนี่ยครับเรื่องของเสียงก็ถือว่าเงียบมากๆ และข้อดีอีกอย่างของปุ่มยางเลยก็คือกันน้ำได้ดีกว่าคีย์บอร์ดประเภท mechanical นั่นเองครับและนอกจากกันน้ำได้ดีกว่าเรื่องของน้ำหนักเองก็เบากว่ากันมากๆอีกด้วยนะครับผมในส่วน feeling ของการกดนั้นก็ต้องบอกเลยว่าจะให้ความรู้สึกหนึบๆต้านนิ้วหน่อยๆพิมพ์สนุกแต่สำหรับใครที่จะนำไปใช้กับเครื่อง Mac ในส่วนของไฟจะเปิดไม่ติดนะครับแล้วก็สำหรับการเชื่อมต่อบนมือถือเนี่ยก็ต้องมีหัวแปลงด้วยนะครับผมถ้าหากว่าสนใจอยากจะสั่งซื้อไปใช้งานแล้วแล้วก็กดที่ตะกร้ามุมซ้ายล่างได้เลยนะครับสำหรับช่องทางอื่นๆนอกเหนือจากบน TikTok เนี่ยก็ลองดูได้ในคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ครับผม